สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KzThailand กับการรีวิวสกิน และสกินที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือน้อน silver bell นั่นเอง อย่างที่เห็นนะครับ สกินนี้เป็นสาวน้อยตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ผมสีบลอนด์เงิน ตาสีเหลืองทอง ในชุดสีขาวกระโปรงสีครีมหรือสีเหลืองอ่อน ตัดด้วยสีเทาเข้มของโบเล็กๆ และสีทองที่ทำให้ดูสว่างยิ่งขึ้นนะครับคำอธิบายของ Silver Bell ก็คือ ความฉลาดและการขยันวิจัยของ Silver Bell ได้แก้ไขปรากฏการณ์ดอกลิลลี่พิษในหุบเขา เธอกลายเป็นผู้อนุรักษ์พืชเวทมนต์และสัญลักษณ์พิทักษ์ดอกลิลลี่ ตอนนี้เธอและนางฟ้าดอกไม้กำลังสำรวจพืชมหัศจรรย์บนดาวเคราะห์ลึกลับ จากคำอธิบายจะทำให้รู้ว่าน้อง Silver Bell เนี่ยฉลาดและขยันมากๆเลย แถมยังรู้จักกับนางฟ้าดอกไม้อีกด้วย เอาล่ะตามสไตล์ของช่องเรามาดู emote หรือท่าทางต่างๆของสกินนี้เวลาที่อยู่ใน map กันเลย จากที่ดูนะครับจะเห็นว่าท่าทางการวิ่งการกระโดดก็เป็นท่าทางพื้นฐานทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนัก ส่วน emote ก็ตามนี้เลย สกินนี้ราคาแบบซื้อถาวรจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด เหรียญมินิหรือประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ไม่จำกัดเวลาขายก็คือเป็นสกินทั่วไปนั่นแหละ ถ้าชอบก็เติมเหรียญแล้วก็ไปซื้อสกินกันได้เลย ตอนนี้ขอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของน้องก่อนนะครับ และเดี๋ยวจะเอามาแปะไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะ
Miniworld เกม sandbox ทรี ดี เล่นฟรี โหลดเลย